สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้พามาทำบวบผัดไข่ค่ะ เมนูอาหาร บ้านๆง่ายๆนะคะ แต่ทำอย่างไรผัดอย่างไรให้บวบ ดูน่ารับประทานนะคะ ยังเขียวสดอยู่นะคะ เครื่องปรุงก็มีวันนี้แม่จะใส่หมูสับด้วยนะคะ หมูสับกระเทียมสับ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ บวบเราเตรียมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็มีซอสหอยนางรมนะคะซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ รสดีนิดหน่อยค่ะ ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอประมาณค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เจียวให้หอมค่ะ ค่ะจากนั้นเราใส่หมูสับลงไปนะคะกระเทียมเหลืองแล้ว ใส่หมูสับลงไปผัด ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ จากนั้นเราใส่บวบนะคะที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วลงไปนะคะ เรายังไม่เติมน้ำนะคะ เราผัดไปสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวเผื่อ น้ำในบวบเขาจะออกมาก่อน ออกมาเอง แล้วเดี๋ยวถ้าน้ำแห้งไปเราค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ สูตรของแม่นะคะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนิดหน่อยค่ะ แล้วปิดฝานะคะ อบ ค่ะ นี่เรา ปิดไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ บวบก็เริ่มจะสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว จากนั้นเราปรุงรสเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ ผงปรุงรส นิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทราย2ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอย ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไป นี่ค่ะ ยีไข่ให้แตกนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ บวบผัดไข่สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ บวบผัดไข่ หมูสับนะคะ สูตร เจ๊เล็ก บวบผัดไข่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ